จังหวัดพระนครศรีอยุธยาร่วมหาแนวทางการจัดการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ นายพนุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหารือร่วมกับนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting เกี่ยวกับการดำเนินการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่ห้องประชุมอโยธยาศาลากลางจังหวัดครับโดยมีท้องถิ่นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาผู้แทนนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องและผู้บริหารท้องถิ่นเข้าร่วมผ่านระบบแอปพลิเคชัน Zoom Cloud Meeting โดยได้ร่วมพิจารณาแนวทางการใช้จ่ายงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำหรับสถานที่ควบคุมเพื่อสังเกตการเริ่มป่วยนะครับหรือว่า Quarantine โรงพยาบาลสนามศูนย์พักคอยในพื้นที่ Community Isolation หรือกรณีทางราชการสั่งให้กักตัวที่บ้าน Home Quarantine รวมทั้งการบริหารจัดการวัคซีนนะครับตลอดจนการจัดหาในพื้นที่และการช่วยเหลือส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนในพื้นที่และชุมชนอีกทั้งการช่วยเหลือประชาชนนอกเหนือจากหลักเกณฑ์ตามระเบียบต่างๆเพื่อให้สามารถบรรเทาทุกข์ของประชาชนในพื้นที่โดยไม่ให้ติดหลักเกณฑ์ในทางกฎหมาย ทั้งนี้ได้มีการนำเสนอศูนย์พักคอยการแยกกักตัวหรือว่า ซี ไอ ต้นแบบขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านใหม่อำเภอพระนครศรีอยุธยาที่สร้างขึ้นภายในหมู่บ้านโดยใช้อาคารโรงเรียนเก่ามาจัดเป็นศูนย์พักคอยขนาด หกสิบ เตียงแบ่งออกเป็น สาม โซนให้บริการกับประชาชนที่ตรวจหาเชื้อโควิดด้วยวิธี เอ ที เค และผลเป็นบวกให้คัดแยกอยู่ในโซน เอ ผู้ติดเชื้อที่อยู่ระหว่างการรอเอ็กซเรย์ปอดและรอรับยาตามระบบสาธารณสุขจะอยู่ในโซน บี ส่วนผู้ติดเชื้อที่รับยาตามระบบสาธารณสุขแล้วจะอยู่ในโซน ซี ซึ่งปัจจุบันได้เปิดรับผู้ติดเชื้อเข้าอยู่ในศูนย์แห่งนี้แล้วครับ